สวัสดีค่ะ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์สำนักงานเกษตรอำเภอโคกโพชัยกันอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับโครงการลดเผาในพื้นที่เกษตร ซึ่งในเดือนนี้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอโคกโพชัย ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ไถกบตอซัง ที่บ้านกุดลอบตำบลโพชัยอำเภอโคกโพชัย จังหวัดขอนแก่น รายละเอียดมีอะไรบ้าง เชิญท่านผู้ชมไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยค่ะ